สิบเจ็ดนาทีกลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวช่วงนี้คุยกันกับนายกสมาคมผู้ค้าทองคำคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจิตติคะ
สวัสดีครับคุณนัชวีครับ
ค่ะคุณจิตติเรียนสอบถามก่อนเมื่อคืนเห็นราคาทองคำตลาดโลกลงแต่ช่วงเช้าเปิดมาปุ๊บเนี่ย เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีทำไมราคาขายในประเทศไทยถึงปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะคะ
อ๋อวันนี้ก็ราคาก็ปรับสูงขึ้นมาครับวันนี้ เอ่อขึ้นจากเมื่อวานนี้บาทละสองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ ตลาดโลกลงแต่ว่าราคาของไทยขึ้น มันเป็นเพราะอะไรอะคะ
เออตลาดโลกก็ไม่ลงนะตลาดโลกปรับขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ เอ่อแล้วก็ค่าเงินบาทนะครับเงินบาทวันนี้เอ่ออยู่ที่สามสิบสองบาทเจ็ดสิบกว่าตังค์ก็เงินบาทก็อ่อนค่าลงไปเล็กน้อยด้วยนะครับแต่ทำให้ราคาทองปรับขึ้นมาสองร้อยบาทนะครับ
ค่ะ ค่ะทองดู
เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนกับราคาทองคำมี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 ผูกพันกันด้วยนะครับ
ค่ะราคาทองจะขึ้นอีกไหมคะดูท่าแล้ว
คือมองนะครับมองว่าแนวโน้มโอกาสที่จะขึ้นมีมากกว่านะครับ
ค่ะ
ถามว่าจะขึ้นไหมก็ไม่มีใครรู้นะรู้ก็รวยแล้วแต่แต่ดูแนวโน้มเพราะว่ากองทุนก็เข้ามาซื้อนะครับ
<laughs> ค่ะ
เนื่องจากว่า โควิด สิบเก้า นี่ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกมันมีปัญหาอย่างเช่นหุ้นน้ำมันทุกอย่างมันมันมันราคามันตกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่มีทองคำเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่ถือว่ามั่นคงที่สุดนะครับ
ค่ะ
พวกกองทุนพวกที่มีเงินเยอะๆก็หันมาเก็บสะสมทองคำนะครับจึงทำให้ทองคำสูงขึ้นมาต่อเนื่องนะครับ
ค่ะจริงๆแล้วทองคำที่ขึ้นเนี่ยมันผลกระทบจากโควิดอย่างเดียวหรือว่าปัจจัยอย่างอื่นอีกด้วยคะ
ที่จริงโควิดช่วงนี้มันรุนแรงมันกบเข่าไปอย่างอื่นนะครับ
ค่ะ
ตั้งแต่มีสงครามการค้าระหว่างจีนสหรัฐก็ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกมันชะลอตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ปรากฏด้วยทาง อิหร่านสหรัฐก็ปัญหาก็มีนะครับเพราะฉะนั้นนี่เที่ยวนี้โควิดขึ้นมาก็รุนแรงไปเกือบทั่วโลกเลยทำให้เศรษฐกิจพังทลายไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นนี่ทองคำถือเป็นสินทรัพย์ตัวหนึ่งที่นักลงทุนถือว่ามั่นคง แล้วก็แน่นอนเพราะว่าส่วนใหญ่ก็เก็บทองคำเป็นป้องกันความเสี่ยงนะครับแต่สำหรับคนไทยนะครับกลับกลายเป็นว่าตอนนี้มาขายทองแต่ว่าพวกกองทุนใหญ่ๆนี่กลับซื้อทองนะครับเพราะว่าเขาเห็นว่า
อืม อ๋อ ค่ะ
มันมันเงิน กับทองจะลงทุนลงทุนอะไรทางเลือกที่ดีที่สุดก็คืออย่างทองคำแต่นอกจากว่าประเทศ
ค่ะจริงไหมคะเขาบอกว่า อืม ค่ะเชิญค่ะ
เมืองไทยนี่ตั้งแต่ต้นปีมาตั้งแต่ปีใหม่มาถึงเดี๋ยวนี้ราคาทองนี่ปรับขึ้นมาบาทหนึ่งหกพัน
ค่ะ
นะคนที่มีกำไรเขาก็เอามาขายกันนะครับแต่จริงๆผมว่าราคาทองคำแนวโน้มก็มีโอกาสที่จะปรับสูงขึ้นมาได้อีกนะครับ
จริงไหมคะเขาบอกว่าสิ้นปีนี้โอกาสทองคำขึ้น สามหมื่น บาท
ไอ้ไอ้ผมผมไม่
ประเมินไว้แบบนี้ด้วยหรือเปล่าคุณจิตติ
ผมผมผมว่ามั่งมั่นใจนะครับอย่าไปอย่าไปคิดมากเลยตอนนี้ตอนนี้ผมว่า
<laughs>
ให้มีกำไรพอแบ่งทำกำไรได้อย่าไปขายทีเดียวเก็บไว้โอกาสที่ขึ้นอย่างมีมีนะครับอย่าไปขายทีเดียวเลยครับ
อ๋อ ค่ะ
ค่อยๆค่อยๆขายทำกำไรได้ก็ค่อยๆทำกำไรผมว่าดีกว่าไอ้สามหมื่นนี่ผมก็คิดว่าเหมือนกับแปดปีที่แล้วไม่ทราบจำได้ไหมตอนนั้นละสองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
ใครๆก็บอกว่าแต่สามหมื่น
อ๋อ
นะครับเสร็จแล้วก็ไปไม่ถึงนะครับ
ค่ะ
อย่าคาดหวังมากเกินไปนะครับแต่ว่ามีกำไรก็น่าจะพอสมควรนะครับ
ค่ะตอนนี้ประชาชนเคืองมากเลยอะค่ะที่ได้ยินข่าวเรื่องของการขอให้ปิดร้านทองแล้วยิ่งเจอตั้งโต๊ะกังปิดจนถึงยี่สิบสามเมษายนด้วย
ผมว่าข่าวอันนี้นะครับ ข่าวอันนี้ผมว่าไม่จริงนะอาจจะอาจจะข่าวออกไปสับสนผมไม่เคยเสนอว่าปิดร้านทองนะครับ
ค่ะ
เพียงแต่พูดบอกว่าที่อินโดนีเซียร้านทองเกือบสองหมื่นแห่งครับปิดมาเป็นเรือนแล้วยังไม่เปิดนะครับแต่สำหรับเมืองไทยที่ผมว่าปกตินะครับไม่มีไม่มีการปิดร้านทองแล้วแต่สมัครใจนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ใครจะปิดใครจะเปิดไม่มีใครบังคับได้นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับว่าเพื่อสภาพคล่องมันมันมันปิดร้านทองมันไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลนะครับ
อืมค่ะ
นะ ที่ปิดร้านทองเพราะว่าบางส่วนตอนที่โควิดสิบเก้านี่รุนแรงมาก
ค่ะ
รัฐบาลก็เสนอให้ทุกคนอยู่กับบ้าน
อ่า
นะครับอย่าออกมาถ้าออกมาแพร่เชื้อทำให้ไวรัสนี่นู่นอย่างห้างสรรพสินค้าทุกอย่างมาปิด
ค่ะ
ร้านทองก็ปิดบางส่วน
ค่ะ
ถ้าสมมติมีสองแห่งก็ปิดหนึ่งแห่งและให้พนักงานผลัดกันหยุดนะครับ
ค่ะ
มีสี่แห่งก็เปิดปิดสองแห่งนะไม่ใช่ว่าให้ปิดร้านทองทั้งหมดถ้าปิดร้านทองทั้งหมดนี่ผมว่าถ้าคนที่ต้องการใช้เงินจะเอาไป ขายทองแล้วจะไปขายให้ใครคงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเขาเปิดบริการพอหลังจากมีข่าวว่านี้ออกมาแล้วก็คนที่มาขายทองเยอะๆต่อคิวยาวนะครับร้านทองก็ปรึกษากันว่าขยายสาขาที่ที่เคยปิดพักไปแต่ละสาขานี้ให้ขยาย
อืม ค่ะ
เปิดให้ทั้งหมดเลยให้บริการกับลูกค้าที่มา รองรับลูกค้าที่มาขายทองจะได้ไม่แออัดอยู่จุดเดียวนะครับแต่ตอนนี้เปิดหมดแล้วครับเยาวราชทั้งหมดไม่มีใครปิดนะครับ
ค่ะ เอาตกลงนิดนึงนะคะตกลงตั้งโต๊ะกลางก็เปิดแล้วเหรอคะที่เขาปิดป้ายไว้ว่าปิด
อ๋อตั้งก็
สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม เมษายน
แต่ไม่ใช่เข้ามาปิดมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าเพิ่งมาปิดไม่ก่อนหน้านี้เขาก็ปิดอยู่เพราะว่าเขา
อืม
เขาอาจจะอาจจะมีมีมีเหตุผลส่วนตัวนะครับเขาไปปิดมา
ค่ะ
ก่อนหน้านี้แล้วครับไม่ใช่ปิดเร็วๆนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะร้านทองมีปัญหาสภาพคล่องตอนนี้เยอะเลยเหรอคะคุณจิตติ
ตอนนี้เขาไม่มีนะครับปกตินะครับไม่มีครับตอนนี้ยังไม่มีถ้ามันระยะยาวอีกหน่อยก็อาจจะต้องต้อง ต้องต้องมีนโยบายจะทำยังไงเพราะว่าทุกคนมาขายกันเยอะๆแต่ละวันนี่
ค่ะ
ต่างประเทศก็ปิด
ค่ะ
เหมืองทองอย่างยุโรปนี่อะไรพวกเหมืองทองพวกบริษัททองพวกโรงงานดีไฟทองเขาปิดหมดเลยเพราะว่าปิดประเทศ
ค่ะ
สายการบินที่ก่อนหน้านี้บินฮ่องกงสิงคโปร์เป็นพันๆเที่ยวต่อวันนะเดี๋ยวนี้ก็ลดไปเหลือไม่กี่เที่ยวนะการส่งทองออกต่างประเทศนี่ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ
ค่ะ ค่ะไม่มีปัญหาสภาพคล่องแล้วทำไมถึงขายทองไม่ได้เงินสดขายทองได้เช็คอะคะ
ก็ก็แล้วแต่ถ้ารายใหญ่ๆนะครับรายใหญ่ๆเพราะว่าเราต้องแยกไปสองสองสองกลุ่มนะครับกลุ่มหนึ่งก็เป็นรูปพรรณที่จะมาขายเพื่อ ใช้จ่ายนะครับ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งก็ซื้อซื้อทองคำแท่งที่มาขายเพื่อเก็งกำไรนะครับ
อ่า
ถ้าเป็นรายย่อยบางบางบางซื้อขายทีนึงหลักหลักหมื่นหลักแสนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อย่างที่รายใหญ่ๆที่ซื้อทองคำแท่งนี่บางทีหลัก ล้านหลักสิบล้านร้อยล้านก็มีนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ต้อง
ค่ะ
มันต้องมีเขียนเช็คบ้างนะครับถ้าเอาเงินสดที่ไหนมีนะฮะ
ค่ะ แต่ต้องต้องรอห้าวันเจ็ดวันเลยเหรอ
เดี๋ยวนี้จะขอเงินแบงก์ บางทีก็แล้วแต่ร้านเพราะว่าลูกค้าของไม่มีปัญหานะลูกค้าจนนี้ทุกวันนี้ยังไม่เคยมีปัญหานะครับใช่ไหมฮะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ลูกค้าสมัยก่อนที่แปดปีที่แล้วไม่ทราบว่าจำได้แปดปีที่แล้วคือราคาทอง สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย นะครับ
ค่ะ
ช่วงนั้นคุณ มาซื้อทอง
อ่า
ต่อคิวยาวมากกว่าตอนนี้อีกนะครับ
ค่ะแต่แต่ตอนนั้นซื้อนะ
ขณะที่ซื้อทอง
ตอนนี้ขาย
ตอนนั้นซื้อ แล้วตอนนั้นซื้อผลิตทองแท่งไม่ทางขาย
ค่ะ ค่ะ
บางทีรอรับตั๋วแล้วต้องรอ ทีแรกก็อาทิตย์หนึ่งหลังๆก็สิบวัน
อืม
ช้าที่สุดต้องรอเดือนหนึ่งถึงจะรับทองได้นะก็ไม่มีปัญหาแบบปีที่ผ่านมาตอนนี้ผมในอยู่ในวงการค้าทองหกสิบกว่าปีเพิ่งเพิ่งเห็นครั้งนู้นที่มาซื้อทอง
ค่ะ ค่ะ
ครั้งนี้มาขายทอง
ค่ะ
คิวยาวแต่คิวยาวสู้แปดปีที่แล้วมาซื้อทองมากกว่านะครับ
อืมค่ะคุณจิตติคะคือตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่เท่าที่เท่าที่ชั่งน้ำหนักดูนะคะคนเอาทองมาขายนี่ส่วนใหญ่เป็นเป็นทองทองแท่งมากกว่าทองรูปพรรณใช่ไหมคะ
ทองแท่งประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทุกประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
มันบอกอะไรบ้างนะคะว่าทองแท่งขายมากกว่าทองรูปพรรณ
ทองแท่งคือนักลงทุนนะซื้อมาเพื่อเป็นการลงทุนเพื่อเก็งกำไร
ค่ะ
ทองรูปพรรณเป็นประชาชนซื้อมาสวมใส่ซื้อมาเป็นเงินเก็บออมนะครับมันแตกต่างกันเพราะจำนวนไม่เยอะนะครับ
ค่ะ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยคนที่เก็บออมก็เก็บออมในรูปของทองคำแท่งเหมือนกันนะ
ก็มันส่วนน้อยมีแท่งเล็กๆนะฮะอย่างจริงห้วยแห่งเราก็มีทองแท่งครึ่งสลึงหนึ่งสลึงก็ออกมาสำหรับคนเก็บออม
อืม ค่ะ
แต่ว่าที่ลงทุนนี่ส่วนใหญ่ซื้อเป็นกิโลกิโลนะแท่งละสิบบาทไอ้พวกนี้คือเป็นนักลงทุนนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะปรากฏการณ์แบบนี้มันส่งผลต่อช่างทำทองยังไงบ้างอะคะคุณจิตติ
ก็เป็นห่วงนะตอนนี้น่าคุยกันนั่งช่างทองดีกว่าเอ่อสองสามเดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
ร้านทองนี่เกือบจะขายไม่ได้เลยขายได้วันหนึ่งเล็กน้อยนะครับขายได้ไม่กี่แสนนะครับ แต่ว่า ถ้าขายไม่ได้ช่างทองก็ไม่มีงานทำถามว่าผลิตทองรูปพรรณออกมาก็ขายไม่ได้ช่างทองก็ว่างงานนะตอนนี้มีโรงงานบางแห่งก็ปิดเป็นเรือนแล้วนะช่างไม่ได้ไม่ได้งานเลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีพวกช่างทองเล็กๆแบบครัวเรือนนี่ก็ก็ไม่มีงานทำนะขายไม่ได้มาดูช่างก็ไม่มีงานทำน่าเป็นห่วงพวกนี้มากกว่านะครับ
อืมค่ะสุดท้ายคุณจิตติประเมินว่าราคาทองเมื่อไหร่จะลงคะ อะไรจะส่งสัญญาณว่าราคาจะลง
ผมว่าถ้าเมื่อ โควิด สิบเก้า ถ้ามัน เรียบร้อยนะครับ คลี่คลายได้ผมว่าก็อาจจะเริ่มลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็มองว่ายุโรปนี่ โรคระบาดยังยังเพิ่มขึ้นนะครับคงคงไม่ใช่ไม่ใช่คลี่คลายได้เร็วนะครับเพราะฉะนั้นมองว่าราคาทอง
ค่ะ
อาจจะช่วงนี้ยังลงยาก มองว่าอาจจะมีโอกาสจะสูงกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะแหมอันนี้ตอบเพื่อที่จะให้เขาถือไว้ก่อนอย่าเพิ่งออกมาขายหรือเปล่า
แต่จริงๆผมก็แนะนำว่าทยอยขายยังดีกว่าขายทีเดียวถามว่านักลงทุนวันนี้หุ้นก็ตกน้ำมันก็ตกถ้าคุณมีเยอะๆคุณจะถืออะไรดีฮะมั่นคงที่สุดคือทองคำนะครับ
ค่ะ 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 ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลนะคะคุณจิตติ แล้วคุยกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณจิตติตั้งสิทธิ์ภักดีนายกสมาคมผู้ค้าทองคำ